เอานะเขาลงที่ตมก็ดี
นี่แหละขี้ตม <laughs> ขี้ตมครับพี่น้องครับ <laughs> ดึงขากับพวกออก
ได้เลย
<laughs> ได้ขาหนึ่งแล้ว
เหลวอะไร
เอ้ยดูดเป็นดูดเอาเอาเอา เอา
ป่ามันนี่ตายที่ตม
อ่าครับตึกป่าธรรมชาติครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับฝายห้วยสร้างครับ
ว่าก็จุด
ฝายห้วยสร้างบ้านนาดอกไม้ครับ
บ่เพ่งจังได
บัตรสี่สิบบาทครับมื้อนี้ครับพี่น้องครับ
มันลงไปน้ำแล้วก็ไข่อยู่มันไปงาอยู่
ก็มีแต่
เพราะมีมีตาย่าบ่
เซียนสะดุ้งรุ่น รุ่นเก่าแล้วครับพี่น้องรุ่นเก่า
ไอ้หมอหลักไปนี่นะ
นี่ ฝายกว้างครับมื้อนี้
ตายโลดไม่จ่ายกัน
เอ้ย
ยาการผีเพิ่น
หนึ่งตัวแรกครับแม่โซครับแม่โซ
ขึ้นจากยอด ไหว
ปลาขาว
เอาอีบอลห้องนะ เฮ้ย เอาห้องอีบอ
เอาหวยเอามาโลดขันมันได้นะ
มันก็มีแต่ก้างอันนี้แล้ว
เอาย่อเจ้าจะย่อกันบ้าน
แต่สนามนี้แล้ว
เจ้าเว่ไปนั่นนั้น ป่าเผื่อมก็มีเอา
เจ้าสิเฮ็ดจังได
นี่แล้วเป็นไรขึ้นมา นั่นแล้วแล้วขึ้นไปเอากระหยันใดแบบนี้
ให้พ่อใหญ่นั่นดึกให้ให้พ่อใหญ่ดึกให้ก็ยังได้อยู่
บอมันอันนี้เอาของอยู่ละคร
โอ้ขออภัยเลยพี่น้อง
นั่งแน่นี่
บัดจ้ากะจ้าได้แสงก็ได้
ยักยักไปที่ได้อยุชีวิตจะดิสมน้ำหน้าเข้า ขออย่าไป
ใช่เงาขาวคุณเด้อนั่นน่ะ
เงาละว่ามันจำพุ่นน่ะเดี๋ยวนี้น่ะจำน้ำพุ่นน่ะ
เอาจะเอาเรามาตายบ่สลุงหลายอันกัน
<laughs>
พ่อตายแล้ว
ขี้ตมฮอดแอวพี่น้องเอ้ยเบิ่งรถ
ฉันตึกเลี้ยวแต่จะเดียววิ่งเนอะ
<laughs>
อันนี้นะมัน
เอาจะฝากไว้เท่านี้กันครับคลิปนี้พี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ไม่ได้เอาลัก